ความจริงที่ 8 ครีมแบบกระปุกหรือซองดีกว่า นี่คือครีมหอยทากทั้งสองแบบ นี่คือครีมหอยทากทั้งสองแบบ แบบใส่สารกันบูด กับแบบไม่ใส่สารกันบูด ครีมจากธรรมชาติจะหมดอายุตามธรรมชาติ ยิ่งเก็บได้นาน ยิ่งใช้สารกันบูดมาก ยิ่งเก็บได้นาน ยิ่งสะสมแบคทีเรียมาก สารกันบูด แบคทีเรีย นี่ยังสงสัยอีกไหมว่าทำไมเห็นผลแค่ช่วงแรกๆ จริงๆหลังจากเปิดควรใช้ให้หมดใน2 สัปดาห์ ถ้าเหลือก็ควรจะทิ้ง ทิ้งดิ เอาแต่ถ้าตัดใจทิ้งไม่ลง วันหลังก็ซื้อแบบซอง จะได้ใช้หมดก่อนหมดอายุ แต่ถ้าเหลือ ก็ทิ้งไปเหอะ เปิดซองใหม่ใช้ครีมสดๆดีกว่า ทดลองเองง่ายๆได้ที่บ้าน แต่เรารู้ว่าคุณขี้เกียจเลยทำให้